ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของฟรีแลนเซอร์หรือฟรีแลนซ์เนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในอนาคตอันนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่จะมาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย นะครับแล้วต้องเตรียมตัวยังไง นะครับเอ็นตัวยังไงมาดูกันนะครับผมเอาข้อมูลมาคุยกับพวกเราวันนี้คุยกับครูนะครับ คุยกับครูเราก็เอาความรู้นะฮะเอามาแชร์กันนอกจากจะมาคุยเรื่องภาษีแล้วก็มาเรียนรู้กันเราก็มาเติมความรู้รอบตัวของเราด้วยนะครับ เพราะนั้นอาชีพฟรีแลนซ์นะครับดูเหมือนดี แต่มีคำเตือนครับ ว่าการ <coughs> จากข้อมูลของผู้ที่ทำฟรีแลนซ์เนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ ได้ แสดงความเห็นออกมาว่า ฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ ทำไมมาถึงไม่ง่ายมาดูกันครับผมเตรียมข้อมูลมาให้พวกเรา นะครับใครอยากจะทำฟรีแลนซ์ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันครับ ใครอยากจะทำฟรีแลนซ์มาคุยกัน นะมาดูกัน คนที่อยากจะทำฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเพราะอะไรเพราะ ถ้าวันนี้คุณคิดว่า แค่มีความสามารถในงานนั้นแล้วคุณจะได้ทำงานฟรีแลนซ์ได้เนี่ยคุณคิดผิด นะครับ เพราะ มันเป็นงานอิสระดังนั้นสิ่งที่คุณต้องมี คือคุณต้องมี เครือข่ายความสัมพันธ์และคุณต้องมีความสามารถในการเป็นนักขายด้วย อ้าว ฟรีแลนซ์มันเป็นการเราไม่ต้องขายสินค้าไม่ใช่เหรอ ฟรีแลนซ์เป็นการขายบริการครับ เมื่อฟรีแลนซ์เป็นการขายบริการ ดังนั้น เราไม่ใช่ผู้ให้บริการเพียงคนเดียวครับ การแข่งขันในงานที่เราทำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการแข่งขันในงานที่เราทำ คนที่จะทำงานฟรีแลนซ์ได้ประสบความสำเร็จ นะครับรุ่นพี่ๆที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่า ข้อสำคัญเลยครับ คุณต้องเป็นนักขาย และ คุณก็เป็นและคุณต้องมีเครือข่ายความสัมพันธ์แปลว่าคุณต้องเป็นที่รู้จัก นะฮะเป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียงนะครับมีในเรื่องที่คุณจะทำงานนั้นนะครับคุณก็ต้องเป็นคนที่ สามารถที่จะขาย ความรู้ความสามารถของเราได้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดก่อนที่จะตัดสินใจลาออกจากพนักงานประจำมาทำงานฟรีแลนซ์นะครับ หลายๆคนตกม้าตายจากข้อนี้ครับ คิดว่า เป็นพนักงานประจำและมาทำงานของตัวเองดีกว่าก็เลยออกมาทำเป็นฟรีแลนซ์ปรากฏว่า ออกมาแล้วมันไม่มีงานอย่างที่เรา คาดหมายไว้ เมื่อมันไม่มีงานเราก็ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถของเรา จำไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก่อนที่จะทำฟรีแลนซ์แน่ใจไหมว่าเราสามารถที่จะขายตัวเราเองและการบริการของเรานะครับไปยังลูกค้าได้นะครับถ้าทำได้ลุยเลยครับ แต่มันไม่ได้แค่ข้อเดียวครับข้อที่2ครับอะไรอีกที่ฟรีแลนซ์จะต้องมี ฟรีแลนซ์เนี่ย นะครับเมื่อเราไปคุยกับ คนที่เราคิดว่าจะมาเป็นลูกค้าเราเนี่ยนะครับเมื่อไปคุยกัน ดังนั้นเมื่อมีคุยก็ต้องมีเรื่องของว่าลูกค้าต้องการอะไรเมื่อลูกค้าต้องการแล้ว เราจะต้องตัดสินใจ ลงสัญญาว่าตกลงว่าเราทำได้ไหม เรามีความรู้ความสามารถที่จะทำในสิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือเป็นไปตามความต้องการของลูกค้าได้หรือไม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันประกอบมันมีความสำคัญมากนะครับที่คุณต้องเป็นนักตัดสินใจ เพราะ เมื่อตัดสินใจแล้วมันไม่ใช่ตัดสินใจแค่ลมปากเพราะมันจะมีพันธสัญญาเกิดขึ้น และเราต้องทำให้สำเร็จตามข้อตกลง ที่ลูกค้าต้องการ อันนี้ หลายๆคนนะครับแทนที่ ทำแล้วจะดีนะครับกลายเป็นว่าทำแล้วเนี่ยงานไม่เป็นไปตามต้องการโดนเบี้ยโดนค่าปรับโดนไม่ได้เงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น การตัดสินใจรับงานจึงเป็นปัจจัยสำคัญของผู้ที่จะมาทำงานฟรีแลนซ์มากๆอีกกรณีหนึ่งครับ กรณีต่อมาครับ พอได้ประโยชน์กันนะครับ นะกรณีที่3ครับ กรณีที่3คือ ถ้าคุณคิดว่าการทำงานฟรีแลนซ์นั้น ก็แค่เอาความสามารถมาทำคุณคิดผิดเพราะ สิ่งที่สำคัญกว่าคืองานที่เราทำนั้นต้องเป็นที่พอใจของลูกค้า ไม่เช่นนั้นนะครับ คุณจะเจอสิ่งที่ น่ากลัวที่สุดของชาวฟรีแลนซ์ก็คือแก้ไข คำสั้นๆสองพยางค์แก้ไข แล้วก็แก้ไข แล้วก็แก้ไขแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ แบบคนที่มือฟรีแลนซ์มือใหม่จะเจอปัญหานี้เยอะเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า ไม่อยากได้งานจนไม่ได้ดูสัญญาโดยไม่ได้ให้ความระมัดระวังเรื่องการทำสัญญา ดังนั้น ในสัญญาของฟรีแลนซ์จึงอาจจะต้องระบุด้วยนะครับว่า จะมีการแก้ไข นะครับเมื่อเป็นไปตามความต้องการแล้วตามข้อกำหนดแล้วหากต้องการการแก้ไขนั้นจะสามารถแก้ไขได้อยู่กี่ครั้งนะครับอันนี้ก็ควรจะระบุลงในสัญญา ด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแก้ไขแบบไม่รู้จบ นะครับ โอเค เขาเรียกว่าเหมือนสัญญาทาสนึกออกไหมครับสัญญาทาสคือทำแล้วแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกโอเคไปกันต่อนะครับ ข้อที่4ครับ ถ้าช่วงไหน ถ้าช่วงไหนฟรีแลนซ์เนื่องจากเป็นงานอิสระ นะครับ ดังนั้นถ้าช่วงไหนไม่มีงาน ก็จะเกิดปัญหาด้านการเงินครับ เพราะว่าเมื่อไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ดังนั้นสิ่งที่คนที่จะตัดสินใจทำงานฟรีแลนซ์นั้นนะครับจึงต้องมีความสามารถในการจัดการเรื่องรายได้หรือการเงินที่ดีด้วยครับ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นไม่งั้นในอนาคตจะเจอปัญหาเรื่องของการที่เราจะปัญหาเรื่องการเงินนะครับและกิจการก็จะไปต่อไม่ได้นะครับหรืออยู่ไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นและข้อสุดท้ายครับข้อนี้เป็นสิ่งที่รุ่นพี่หรือคนที่อยู่ในฟรีแลนซ์มาก่อนเนี่ยบอกเรามานะเตือนเราไว้ เขาบอกว่า ความสุขของการทำงานในข้อที่5เนี่ยในที่ทำงานที่เราทำอยู่ในฐานะสตาฟเนี่ย มีความสุขอยู่อันหนึ่งคือมีคำว่าเพื่อนร่วมงานครับ แต่ทันทีที่คุณตัดสินใจมาเป็นฟรีแลนซ์ คุณได้ตัดสินใจที่จะไม่มีเพื่อนร่วมงานครับ พอเราไม่มี เราไม่มีเพื่อนร่วมงานนะครับพอเราไม่มีเพื่อนร่วมงาน เราก็เลย นะครับต้องทำงานแบบหัวเดียวกระเทียมรีบนะครับเราก็เลยบอกว่า ต้องทำงานต้องคิดเองวางแผนเองรับผิดชอบเอง นะครับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์บอกว่าสิ่งที่เขาคิดถึงมากที่สุดคือ ไม่ใช่งานที่ทำตอนพนักงานประจำนะครับแต่เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะว่า มันจะรู้สึก ว่ามันทำงานแบบคนเดียวนะครับมันไม่มีใครมาช่วยเราเลยนะครับหรือไม่มีคู่คิด ไม่มีที่ปรึกษาไม่มีคนคอยแย้งคนให้คำแนะนำ นะครับนั่นคือสิ่งที่ฟรีแลนซ์นะครับประสบพบอยู่ทุกวันนี้นะ